ทักทายแล้วเนี่ย
เนี่ยแล้วเนี่ย
มาครับเราจะมาหมุนอะไรกิจกรรมอะไรนะวงล้อปะ วงล้อ ต้องแลกเชลอ่ะ1แต้ม ต่อการแลก100แคส โดยผู้เล่นสามารถ ใช้แต้ม ตามเนี้ยวงล้อสีทองแดงก็จะใช้50แต้มวงล้อสีเงินก็150แต้มวงล้อสีทอง
มันนับรวมของเก่าที่เราเคยเติมไว้ปะวะ
ก็300แต้มไม่นับ
ต้องปัจจุบันด้วย
เนี่ย จำกัดนะจำกัดอยู่ที่500แต้มต่อ1 ID ตอนนี้ผมก็แลกไป300แต่เมื่อวานอ่ะเติมไปอยู่ เอ้ยวัน เดี๋ยว วันนี้ผมมีแคชอยู่แค่200แต่เมื่อวานผมมาเติมไป300เสียใจ เพิ่งมาวันนี้ กดตรงไหนเนี่ยมากดเลย เมื่อกี้จะเข้ากล้องกันหน่อยละ เหงาวะเนี่ย ได้แล้ววะ ได้แล้ววะ อะไรอ่ะ เฮ้ยท็อป3 2ใบ ดีไหม
34
เฮ้ย
ได้อยู่วะ
4 ที 14 ที
ไม่ดีอ่ะ
ถูก
อ่ะ50แต้มอีกรอบนึง ปับ เอ้ยอ๋อคลิกผิดคลิกผิดมุก
เฮ้ย
หนึ่ง
มุก
ไม่ขอ 25M อ่ะ อะไรวะ
เฮ้ยเอาเรื่องอยู่
เฮ้ย
เฮ้ย
แพ้
โอเค
top 30เกมปัจจุบัน
เดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยดีกว่า มาครับอัดต่อนะครับก็เนี่ยของเข้าละมาดูว่าจะได้อะไรกัน แลกไปเนี่ยคุ้มแล้ว ก็คุ้มอยู่แล้วของฟรี
คุยใครวะ
แล้วคุยคนเดียวเนี่ยแหละ คุยกับกล้อง3ใบเอาอันไหนก่อนให้เลือก
ไม่เลือกอ่ะ
นะเฮ้ยมาช่วยเลือกหน่อยเอาไหน
เอาตรงกลางอ่ะ
ตรงกลางอะไร โอ้โหนี่ให้ 2ใบนี้นี่
เฮ้ย คุ้มนะเว้ยมี40ตัวเอง
ไม่ 2ใบนี้เร็วๆคลิปมันจะยาว
เอ้า
เอาซ้ายเอาซ้ายมือ
นี่โอเค
เปิด ทีหมดเลยเปิดหมดเลย
เปิดทีละ2ใบใช่ไหมครับ
ไม่
เปิดหมดเลย
เปิดทีละสองใบ
ปึ๊บ1ใบแรกโอ้โหมาเนี่ยได้อยู่
เฮ้ย
โอ้โหเอง
เอ้ยมากดให้หน่อยดิ
โอ้โห
เร็ว
แมวเนี่ย
กูเองกูเอง
ไม่เอากล้องนะ
เออดูนะประเทศไทยใครก็ได้กูกดตรงดาวปั๊บ
2 3 โอ้โหไอ้ก๊อฟ
นี่ไงได้คนไทย ได้คนไทยเลยใครก็ได้
ห่วยนี่ดูพี่วันเกิดมึงเนี่ยนะ
เออมันเลขหนึ่งมันเกิดกูเลขหนึ่งดิ
โอ้โหเฮีย
เกี๊ยวอ่ะ
โอเคเอาประดับทีม
ไอเปียวออกกล้องได้วะ
มา
นี่ของฟรีใช่ไหม
เฮ้ย
ใครมาดีวะ
ท็อป3เหรอ
โอ้โหโว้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 
ไม่คุ้ม
ก็ไม่คุ้มไง
ดู ราคาเตะก่อนดูราคานักเตะก่อน
เกิดดูแล้วเมื่อกี้เนี้ย
40 กว่าล้านเนาะ
นี่ไง
โอ้โหโรนลโดอ่ะได้เรื่องอยู่
โรนัลโด อีกรอบหนึ่งมา
โดอีกตัวไปบวก2โชว์เลย
โอ้โหนั่งอย่างงี้นั่งอย่างงี้
แตกไหมแตกไหม
บวกสอง
บวก 2-0
คุ้ม
บวกสอง
นะ
คุ้มคุ้ม
บวกสอง
2ไป
มาบวก2เลยครับ
มานี่อ่ะมานี่มีป่ะมานี่บวกด้วย
มาเน่ก็มี จัดเลย 2 ตัว
นี่แหละบวก 2ตัวเลย
มา ปึ๊บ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 ก็เดี๋ยวมาให้มาเน่
ขึ้นสามตัวนี่ไอโด
มาเน่มาเน่ก็ขึ้นไปก่อนดีครับ โดมี3ตัว
ไอ้ต้องขึ้นบวกสามแหละ
เฮ้ยต้องบวก3แล้ว
ก็บวก3ไง
นี่
กลัวอะไรอ่ะ <laughs> ชนไม่ต้องชน
แตก
อันแรกไม่แตกกูแล้ว
แตกแน่น
Okay.
นี่โถระดับแล้วโป้ง ไอสัตว์300,000ไม่300,000มา ตามให้พี่หน่อย นะครับไม่ เดี๋ยวบอกมาเนี่ย มาเนี่ยจ๋า
มึงซื้อมาเพิ่มเหรอหรือมีอยู่แล้ว
ซื้อมา มาเนี่ยจ๋า มาเนี่ยจ๋าลอย ลอย
พูดตัวนี้
เฮ้ย
โดแตก
เดี๋ยวโอ้ไม่แตก
No.
ไอ้เหี้ย กูได้เท่าไหร่วะ เอ้ยหนึ่งโห มา โดจ๋าโด โดจ๋าโดโดจ๋าโด โลนาวโดกี่ที หนึ่ง สอง ไป อย่าแตกอย่าแตกอย่าแตก
Okay.
นี่ต้องอย่างงี้นี่คุ้มเลย ได้คุ้มคุ้มบ๊ายบายเจอกันครับ เจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ จุ๊บจุ๊บจิบหายลืมขึ้นข้างบนไม่เป็นไร